เริ่มที่หน้าปกเลยนะครับ หน้าปกส่วนแรกเนี่ย ตัว ปีกาตรงนี้นะครับ ก็คือเอาออกเนาะเอาออก ไม่ต้องมีนะครับ อย่าลืมเปลี่ยน ภาคการศึกษาปีพศนะครับ มาเริ่มที่ส่วนแรกนะครับ หลักการและเหตุผล อันนี้ทำเป็นตัวหนานะครับพอดีอาจารย์ export ออกมาแล้วมันเป็นตัวบาง แต่ว่าในไฟล์ของอาจารย์เนี่ยเป็นตัวหนาเนาะทีนี้วิธีการเขียนหลักการและเหตุผลนะครับ ก็อย่างที่อาจารย์บอกว่าให้เริ่มจากภาพรวมในประเทศนะครับ ในจังหวัดใช่ไหมครับแล้วก็มาในพื้นที่ของเรา เราก็มาดูว่า อาจารย์เขียนยังไงนะครับ แนะนำอย่างนี้ก็เราเริ่มมาจากว่าเล่าก่อนว่าโรคที่เราเลือกเนี่ยในระดับประเทศเนี่ย มันมี สถานการณ์อย่างไรนะครับ อันนี้คือสถานการณ์ใช่ไหมครับ ก็จะบอกว่าโรคเนี้ย NCD อ่ะในประเทศไทยอ่ะ มันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง อันนี้ใจความสำคัญมันก็คือประมาณนี้เนาะ ใจความสำคัญ แต่อาจารย์ก็มาอธิบายว่า NCD อ่ะมันรวมอะไรบ้าง ก็จะบอกว่ามีเบาหวานประมาณนี้ สถานการณ์คือมันกำลังเพิ่มขึ้น แล้วก็มาหา ข้อมูลยืนยันว่ามันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องคือยังไง ก็คือข้อมูลกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าประชากรไทยกว่า 30% น่ะมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเหล่านี้นะครับ อันนี้คือข้อมูลยืนยันนะครับ เป็นข้อมูลยืนยันว่ามันกำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วสาเหตุมาจากไหน สาเหตุใช่ไหม สาเหตุเขาบอกว่ามันมาจาก อันนี้นะครับ ดังนั้นถ้าสรุปในย่อหน้านี้มันก็จะมีบอกว่า โรคที่เราสนใจเนี่ยคืออะไรเนาะ แล้วสถานการณ์ ในระดับประเทศเป็นยังไงหาเหตุผลมาสนับสนุนในเชิงตัวเลข โรคนี้ มันมีสาเหตุหลักมาจากอะไร และถ้าปล่อยไว้ ผลมันจะเป็นยังไง จริงๆตรงเนี้ย ปัญหาสำคัญเนี่ยมันอาจจะ หาข้อมูลมาเพิ่มก็ได้นะ อาจจะข้อมูลมาเพิ่มมันก็จะได้ย่อหน้าที่ยาวขึ้น อันนี้วิธีการเขียนนะครับพอในระดับจังหวัดเขียนเหมือนกันเลย เขียนเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือในระดับจังหวัดเนี่ยมันสถานการณ์มันเป็นยังไงนะครับ หาข้อมูลมาสนับสนุน ต่อเนื่องเหมือนกันเนาะ หาข้อมูลมาสนับสนุน นะครับ สาเหตุมาจากอะไรนะครับ แล้วก็ ส่งผลยังไงอะไรนะครับ ประมาณนี้ แล้วเราก็ค่อยมา ใช้หลักการเดียวกันในทุกๆย่อหน้า นะครับ ประมาณนี้แล้วก็เขียนมา3ย่อหน้าเนาะ ก็จบอาจจะมีย่อหน้าสรุปขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอันว่า จบ ในการเขียน ความเป็นมาหลักการและเหตุผล กรอบแนวคิดการดำเนินงานกรอบแนวคิดก็คือ วิธีการ ทำงานของเรา นะครับ โครงการนี้ก็ใช้รูปแบบการส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวมคือยังไงอธิบายก็คือ ใช้การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการสร้างสิ่งแวดล้อมและก็การเข้าถึงบริการ สุขภาพ ด้วยวิธีอะไรด้วยการดำเนินผ่านกิจกรรมต่างๆมีอะไรบ้างก็เขียนไป1 2 3 4อันนี้คือการเขียนกรอบวิธีการทำงาน ส่วนต่อไปวัตถุประสงค์ใช่ไหมครับวัตถุประสงค์การดำเนินโครงการ วัตถุประสงค์ก็ต้องขึ้นต้นด้วยเพื่อเสมอเนาะ เพื่อนะครับเพื่ออะไรนะครับของอาจารย์มี3ส่วนก็คือเพื่อพัฒนาสื่อเพื่อส่งเสริมการใช้สื่อเพื่อให้ความรู้และเผยแพร่ข้อมูลผ่านสื่อ อันนี้คือ wording หลักของมันนะครับ ที่เหลือก็เป็นการขยายเนาะเพื่อพัฒนาสื่อและช่องทางออนไลน์ให้เกิดความรู้อันนี้ก็ว่ากันไปนะครับก็ใส่เข้าไป ประมาณนี้ วัตถุประสงค์หลักเนี่ยมันสำคัญมากเพราะว่าเหมือนที่อาจารย์เคยบอกทุกกลุ่มใช่ไหมครับว่าวัตถุประสงค์หลักเนี่ยมันก็จะไปเชื่อมโยงกับเป้าหมายแล้วก็ส่วนอื่นๆนะครับถ้าอย่างนี้ วัตถุประสงค์หลัก จะไปเชื่อมโยงกับเป้าหมายเนาะอย่างของอาจารย์ถ้าอาจารย์จะเอาเป้าหมายของโครงการตามวัตถุประสงค์โครงการที่1เนี่ยเพื่อพัฒนาสื่อก็จะกลายเป็นว่า โครงการ พัฒนาสื่อ อย่างน้อย1ชิ้นประมาณนี้นะครับ เป้าหมายของอาจารย์จริงๆไม่ใช่เพื่อพัฒนาสื่อแต่พัฒนาสื่อไปเพื่อให้ คนผู้สูงอายุก็คือกลุ่มเป้าหมายของอาจารย์เนี่ยครับ ได้รับความรู้ ใช้สื่อเป็น มีความพึงพอใจเนาะประมาณนี้ซึ่งทั้ง4ข้อนี้ของเป้าหมายโครงการมันจะมาล้อกับข้อ2และข้อ3ใช่ไหมครับคือข้อ2นี้อาจารย์เขียนว่า ส่งเสริมการใช้สื่อใช่ไหมครับ ส่งเสริมแล้วผลมันก็คืออะไรส่งเสริมแล้วคือเขาสามารถใช้สื่อได้ไง เนาะเผยแพร่ความรู้เพื่อให้ความรู้เผยแพร่ข้อมูลสุขภาพเขาก็ต้องพึงพอใจใช่ไหมครับอันนี้อาจารย์วัด แล้วก็ได้รับความรู้ นั่นแปลว่าวัตถุประสงค์3ข้ออาจารย์ตั้งเป้าหมายไว้เพื่อ ให้เกิด2ข้อนี้ตามวัตถุประสงค์นะครับมีเป้าหมายตามนี้ที่อาจารย์เขียนไว้ เพราะว่าข้อนี้พัฒนาสื่อมาเพื่อให้มันส่งต่อมาเป็นข้อ2ข้อ3นะครับเพราะฉะนั้นย้ำอีกทีว่าพอเราเขียนวัตถุประสงค์โครงการแล้วมันจะสามารถนำมาตั้งเป็นเป้าหมายโครงการได้ ส่วนกลุ่มเป้าหมายและพื้นที่เป้าหมายอันนี้ไม่มีปัญหาเนาะพวกเราเข้าใจกันอยู่แล้วว่ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยก็เป็นเหมือนตามเอกสารที่เรากำหนดเนาะ กลุ่มเป้าหมายเป็นผู้สูงอายุเป็นอะไรก็ให้มันชัดที่สุดเพราะว่าพอมันชัดที่สุดเนี่ยมันก็จะวัดผลง่ายมันก็จะกำหนดวัตถุประสงค์ง่ายนะครับ แล้วก็ทำสื่อง่ายด้วยเพราะเราก็จะรู้ว่าเราทำสื่อให้ใครดูใช่ไหม ส่วนพื้นที่ก็อย่างที่บอกเลยนะครับว่าเราทำพื้นที่ในที่นี้ก็กำหนดอยู่แล้วว่าเป็นพื้นที่ที่ไหนใช่ไหมครับ ทีนี้กลับมาดูพอเราได้วัตถุประสงค์โครงการได้เป้าหมายโครงการสิ่งที่เราจะได้ต่อมาก็คือที่อาจารย์บอกว่ามันคือตัวชี้วัดใช่ไหมครับ จริงๆตัวชี้วัดเนี่ยบางที่ก็เขียนแค่ตัวที่ใช้ชี้วัดก็คือจำนวน ตัวที่เราจะชี้วัดว่าโครงการเราสำเร็จหรือไม่บางที่ก็จะเขียนแค่จำนวนผู้สูงอายุไม่มีอย่างน้อยเนาะเขาก็จะเขียนว่า จำนวนผู้สูงอายุ ที่ได้รับความรู้จำนวนผู้สูงอายุที่สามารถใช้สื่อจำนวนผู้สูงอายุที่มีความพึงพอใจจำนวนผู้สูงอายุที่มีความพึงพอใจด้านไหนอาจารย์แบ่งด้านเนาะหรือบางที่ก็เขียนแบบที่อาจารย์ทำให้ดูตรงนี้เหมือนกันก็คือ ใส่จำนวนเข้าไปด้วยเนาะจำนวนผู้สูงอายุเท่าไหร่ล่ะอย่างน้อย 75% มันก็ล้อกับตรงนี้ใช่ไหมครับล้อกับตรงนี้ล้อกับตรงนี้ พูดง่ายๆก็คือยก4ข้อนี้ยก4ข้อนี้ มาวางไว้ตรงนี้เลย แล้วก็ใส่จำนวนเข้าไป ปรับคำนิดหน่อยให้มัน สอดคล้องให้มันสวยงามนะครับดูตัวอย่างเนาะอย่างเช่นเป้าหมายข้อแรกก็คือผู้สูงอายุอย่างน้อย 75% ได้รับความรู้ ด้านสุขภาพผ่านสื่อดิจิทัลที่ถูกต้องและเชื่อถือได้เนาะอาจารย์ก็ดึงมาเลยนะครับ ก็คือผู้สูงอายุอย่างน้อย 75% ได้รับความรู้ผ่านสุขภาพที่เชื่อถือได้ประโยคเดียวกันเลยเพียงแต่ว่าอาจารย์ใส่คำว่าจำนวนเข้าไป ก็คือจำนวนผู้สูงอายุอย่างน้อย 75% อันนี้เป็นตัวชี้วัด นะครับก็เห็นไหมว่า ทั้งวัตถุประสงค์ อันนี้ เป้าหมายโครงการแล้วก็ตัวชี้วัดต้องสอดคล้องสัมพันธ์กัน เราเขียนวัตถุประสงค์ได้ก็จะเขียนอันอื่นได้นะครับที่เหลือก็ระยะเวลาดำเนินการก็ใส่เข้าไปเนาะ งบประมาณก็มาดูว่า งบประมาณเนี่ยก็ดูว่า ในวัตถุประสงค์ครับเราจะทำอะไรครับอย่างนี้ เราเขียนว่าวัตถุประสงค์คือมีพัฒนาสื่อใช่ไหม มีส่งเสริมการใช้สื่อใช่ไหมมีการเผยแพร่ความรู้เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเรื่องการพัฒนาสื่อ ค่าใช้จ่ายเรื่องการส่งเสริมการใช้สื่อแล้วก็ค่าใช้จ่ายเรื่องการให้ความรู้และเผยแพร่ประมาณนี้นะครับค่าใช้จ่ายก็ใส่เข้าไป แล้วแต่แต่ละโครงการมีไม่เหมือนกันบางที่ก็มีติดตามประเมินผลด้วยก็คือให้เรารู้ไว้ว่าค่าใช้จ่ายถ้าเราคิดไม่ออกมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างหลักก็คือให้ดูวัตถุประสงค์เราอะต้องใช้เงินไปกับกิจกรรมเหล่านี้อยู่แล้วถูกปะ อันต่อมาก็คือการกำกับติดตามและการประเมินผลใช่ไหมครับก็อย่างที่บอกเลยว่าเราติดตามประเมินผลยังไง บ่อยแค่ไหนของอาจารย์บอกทุกสัปดาห์นะครับประเมินผลอะไรบ้างก็คือเชิงปริมาณ เชิงปริมาณมีอะไรนะครับเชิงคุณภาพมีอะไร ประมาณนี้ นะครับอันนี้คือส่วนของการกำกับติดตามประเมินผล อันต่อมาก็แผนงานแผนดำเนินงานนะครับแผนดำเนินงานก็เหมือนกันวัตถุประสงค์เรามี3ข้อใช่ไหมครับเพื่อพัฒนาสื่อ กิจกรรมพัฒนาสื่อนี่ทำเมื่อไหร่ใครรับผิดชอบ ส่งเสริมให้ความรู้ เพื่อส่งเสริมใช่ไหมครับ ส่งเสริมการใช้สื่อก็ส่งเสริมไปอบรมใช่ไหมไปอบรมเมื่อไหร่อันนี้คือข้อส่งเสริม ส่งเสริมไปเมื่อไหร่ใครรับผิดชอบนะครับ ให้ความรู้นะครับก็ ให้คำปรึกษาประมาณนี้ใช่ไหมครับความรู้ เมื่อไหร่ยังไงนะครับติดตามประเมินผลเมื่อไหร่ยังไงก็ใส่เข้าไปแผนดำเนินงานประมาณนี้ ดูตามวัตถุประสงค์ก็ได้นะครับ ดูตาม วัตถุประสงค์ก็ได้เนาะ อันนี้แบบง่ายนะครับ อันต่อมาก็คือดูตามกิจกรรมก็ได้นะครับกิจกรรม หมายถึงมีหลักคิดนะบางทีเราคิดกว้างๆโดยที่มันไม่มีหลักเราก็จะคิดไม่ออกใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราคิดไล่จากวัตถุประสงค์เราอาจจะเห็นภาพชัดขึ้นหรือเราคิดจากภาพกิจกรรมก็ได้ว่าอ๋อถ้าเราจะต้องทำคลิปในกิจกรรมทำคลิปเนี่ย มันมีความเสี่ยงอะไรบ้างใช่ไหมครับในกิจกรรมไปให้ความรู้กิจกรรมเผยแพร่มีความเสี่ยงอะไรบ้าง เราก็เขียนออกมาแล้วก็เขียนแนวทางแก้ไขด้วย ความเสี่ยงต้องมาคู่กับแนวทางแก้ไขเสมอเพราะว่าพอเรามองเห็นภาพประเมินได้และเขียนได้มันเกิดขึ้นจริงเราก็จะสามารถ รับมือกับมันได้ทั้งหมดนี้ก็เป็นการเขียน ข้อเสนอโครงการที่อาจารย์อยากให้พวกเราเขียนเนาะแล้วก็มาทำเป็นสารบัญให้เรียบร้อยนะจ๊ะ ประมาณนี้